ค่ะก็ดีใจมากๆที่จริงแบบตื่นเต้นมากๆค่ะวันนี้ได้มาเจอพี่ๆด้วยรวมถึงได้มาเจอเพื่อนๆด้วยหลายๆคนก็ไม่ได้เจอห่างหายกันไปนานมากวันนี้ก็ถือโอกาสได้กลับมาเขามาแสดงความยินดีเราก็แบบดีใจมากๆค่ะ
ยกมาทั้งแก๊งเลยวันนี้พี่พงษ์พี่ไผ่ก็มาด้วย
ค่ะก็ก็ดีใจค่ะเพราะว่าเขาอยากมาด้วยเพราะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเราเขาก็โอเคอยากมาอะไรที่ช่วยสนับสนุนได้เขาก็อยากช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงช่วงโควิดห่างหายห่างกันขนาดไหน
ก็ไม่ได้ห่างมากขนาดนั้นเพราะว่าเอ่อมีธุรกิจที่ต้องทำด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบต้องได้กลับมาเจอกันบ้างแล้วก็เขาก็ไปไหนไม่ได้ด้วย <laughs> ข้ามจังหวัดไม่ได้เราก็โอเค
เราโอเคใช่ไหมตรงที่เขาข้ามจังหวัดไม่ได้
<laughs> ดีค่ะ <laughs> เพราะว่าเออเราก็เป็นห่วงด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็จะบอกอยู่ตลอดอยู่แล้วว่าเขาแบบเข้าป่าเข้าไปเที่ยวอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เจอผู้คนอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงแต่เราก็เออแค่แบบเป็นห่วงกังวลอะไรเงี้ย
อาศัยจังหวะนี้ฝากไข่ด้วยเลย
โอ้เรื่องฝากไข่วันกงวันเกิด
คือตาลจะบอกก่อนว่าตาลไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพียงแต่ว่าตาลไปเอ่อไปตรวจประจำปีอะไรอย่างเงี้ยไปกับแจ็คกี้นี่แหละค่ะก็แบบเหมือนเออไปไปด้วยกันพอคุยกันไปกันมาสรุปก็ฝากเลยคือเขาก็ตกใจครอบครัวก็ตกใจเพราะตอนแรกเขาก็นึกว่าคือครอบครัวก่อนนะคะครอบครัวก็นึกว่าเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่ที่จริงแล้วเราไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่พอไปคุยกับคุณหมอคือมันมันค่อนข้างจะเข้าข่ายเราเยอะมากอย่างเช่นแบบอาจจะมีลูกหลังสามสิบห้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยอ้าวโอเคเหมือนเหมือนซื้อประกันฝากไข่ไว้ก่อนดีกว่าอย่างเงี้ย
เออก็เข้า process เรียบร้อยแล้วไหมคะแบบ
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยไปเอ่อคือของเขาเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนเราก็ถือว่าโอเคพอดีเพราะว่าถ้าเราถ่ายละครเราก็คงจะทำไม่ได้เพราะว่าช่วงที่ฝากก็มีอาการแบบท้องบวมบ้างอะไรบ้างท้องอืดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
process มันต้องไปทำกี่ครั้งอะน้ำตาลหรือยังไงครั้งเดียวจบ
คือต้องเจอคุณหมอตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องมีการแบบเอ่อกระตุ้นฮอร์โมนอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือมันต้องไปไปตรวจดูว่าจำนวนไข่เราเป็นยังไงบ้างเก็บได้แค่ไหนอะไรยังไงและทีนี้พอเรารู้ว่ามันสามารถแบบเก็บได้ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเฮ้ยรู้สึก happy เพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้เรายังไม่ได้มี plan ที่จะแต่งงานยังไม่ได้มี plan ที่จะแบบมีลูกภายใน สามสี่ ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามันจะสามสิบห้าแล้วถ้าวันหนึ่งเกิดอุบิเหตุอะไรขึ้นมาเราก็ยังมีตรงนี้เก็บไว้ก็เหมือนซื้อประกันไว้ก่อน
แสดงว่าระยะเวลาคือแบบตลอดเลยใช่ไหมน้ำตาลไม่ใช่ว่ากำหนดว่าห้าปีสิบปีใช่ไหม
ใช่ค่ะตลอดไปเลยค่ะก็ทึ่งมากเพราะว่าคือต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ได้อยู่ในหัวเราเลยในในเรื่องของการฝากไข่เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างไกลตัวแต่ว่าก็จะมีรุ่นพี่บางคนที่เขาแต่งงานกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบว่าเออประสบปัญหานี้เราก็รับฟังผ่านๆไปแต่ยังไม่ได้ไม่ได้ไปให้ความสำคัญมากจนกระทั่งแต่ว่าด้วยช่วงโควิดด้วยแหละแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยจะมีอะไรยังไงแล้วเราก็พอไปตรวจแล้วเราก็ไปเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ้าวโอเคมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหายแล้วตาลก็ก็คิดว่ามันมันมันเหมือนกับซื้อความสบายใจให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหมอว่าไงบ้างฮะแบบสุขภาพ
ดีมาก
ไข่โอเค
โอเค
<laughs> ขอบคุณที่เป็นห่วงสุขภาพไข่หนู <laughs> ดีมากค่ะไข่ดีมากแล้วก็เก็บได้จำนวนแบบค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็สบายใจคือคุณหมอบอกว่าที่จริงแล้วเราสามารถแบบได้ตามธรรมชาติปกติได้เลยเพียงแต่เราแค่มีความกังวลว่าถ้าวันหนึ่งเรามีช้าสมมติเกินสามสิบห้าไปหรือว่าเกิดมันมีอะไรขึ้นเราจะเสียใจในภายหลังเพราะว่าเราเคยไปอยู่ในจุดจุดนั้นที่เราสามารถทำได้แล้วเราก็ไม่ทำ ก็เลยคิดว่าโอเคอนาคตถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็คงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับให้กับครอบครัวตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ไผ่ให้กำลังใจยังไงตอนไปเข้ากระบวนการ process เลย
เขาห้ามคือทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งพี่เลยคือเขามีความรู้สึกว่ากลัวเราไปเจ็บตัวอะไรประมาณเนี้ยค่ะตอนแรกคือตันก็แบบเฮ้ย ไปไปดูแล้วเราถ่ายรูปให้เขาดูว่าเราจะต้องฉีดยาเองอะไรเองอะไรเงี้ยเขาก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงแล้วว่า เราจะทำได้ไหมคือวันแรกหนูจะเป็นลมเลยพอพอเราจะต้องฉีดยาให้กับตัวเองเราก็ตกใจอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมันแบบเข็มแรกเข็มสองผ่านไปเราก็โอเค happy ดีค่ะ
แสดงว่าตอนแรกๆเขาไม่อยากให้จะรีบให้รีบทำใช่ไหม
ไม่อยากเพราะอย่างที่ตาลบอกว่าทุกคนตกใจกันหมดเลยว่าตาลมีปัญหาอะไร <laughs> แบบมันเกิดอะไรขึ้นเหรอทุกคนแบบเฮ้ยทำไมถึงต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแต่มันตาลก็อธิบายทุกคนฟังว่าตาลไม่ได้มีปัญหาอะไรเราแค่แบบซื้อความสบายใจของเราแล้วก็มันเหมือนซื้อประกันให้กับเบบีในอนาคตซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราไม่อยากย้อนกลับมาเสียใจในภายหลังว่าตอนนั้นเรามีโอกาสที่จะทำทำไมเราถึงไม่ทำแล้วเราก็รู้สึกโอเคค่ะกับตรงนี้แต่ทุกคนก็เคารพการตัดสินใจของเราอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่ไผ่เองเราเราชวนพี่ไผ่ไหมว่าแบบ
เออฝากไว้กันเลย
ฝากฝากด้วยนะ
ไม่เดี๋ยวคนอื่นเขาจะคิดแบบว่าเฮ้ย
ไปไกล
อะไรคิดอะไรไปไกลอะไรอย่างเงี้ยขนาดแบบว่า คือตังก็แบบไม่พยายามแบบไม่อยากให้เขามาแบบมายุ่งเกี่ยวกับ process นี้ของเราเลยเพราะเรามีความรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้คนอื่นคิดไปไกลแล้วเดี๋ยวเราต้องมานั่งแบบตอบในเรื่องที่มันมันไม่ไม่ได้เป็นในทิศทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่อยากให้คนแบบมาคาดหวังว่าเฮ้ยฝากไข่แล้วจะต้องแต่งงานแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ไม่ไม่ได้มีแผนเร็วๆนี้ค่ะ
การงานก็ไปได้ดีนะคะตอนนี้
happy ค่ะตอนนี้ก็กลับมาถ่ายทำปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังอยู่ในขั้นตอนแบบวิธีการต่างๆโดนจมูกทุกวันเลยก็โอเค <laughs> happy ดี
ธุรกิจ ธุรกิจสตูดิโอเป็นไงบ้างครับลงทุนไปเยอะเหมือนกัน
โอ้โหเรียกได้ว่าสุดค่ะตอนแรกเพราะว่าเปิดมาหนึ่งเดือนแล้วปิดไปเลยหกเดือน เราก็ค่อนข้างที่จะ งงเหมือนกันค่ะกับสถานการณ์นี้เข้าใจหลายๆคนเลยที่ได้รับผลกระทบในช่วงโควิดเพราะว่ามัน มันมองไปทางไหนมันก็ไม่มีทางออกนะเวลานั้นคือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใหม่มากๆสำหรับสำหรับโลกของเราใบนี้และตังก็เชื่อว่าทุกๆอาชีพได้รับผลกระทบเหมือนๆกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตังก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเราจะสามารถอยู่กับมันได้ปรับตัวอยู่กับมันได้แล้วตอนนี้ก็หลายๆอย่างเริ่มกลับมาเป็นเป็นปกติแต่ว่าก็ยังอยู่ในการควบคุมอยู่ก็หวังว่าหวังใจว่าอยากจะให้เป็นแบบนี้แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆตลอดไปค่ะ
ตอนนี้เปิดแล้ว
ธุรกิจอ่ามีคนเข้ามาใช้บริการได้
ตอนนี้ เปิดแล้วค่ะ ตอนนี้มาใช้บริการได้เลยนะคะ <laughs> เปิดแล้วค่ะ แล้วก็เอ่อเริ่มใจชื้นเวลาเห็นแบบตารางแล้วแบบมีแบบเออเริ่มเริ่มเริ่มมีแบบเริ่มไม่ว่างแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจ เพราะว่าตัวเราเองมันมันไม่ได้แค่เฉพาะตัวเรา เรายังมีแบบทีมงานด้วยมีอะไรด้วยที่เขาจะต้องมาดูแลจัดการในเรื่องนี้ที่ที่เราก็ไม่เคยปล่อยมือใครเลยสักคนเหมือนกันอะไรเงี้ย เพราะเราเข้าใจว่าเราก็ลำบาก แต่เขาก็ลำบากยิ่งกว่าเรา เราก็ไม่ทิ้งใครเลยค่ะ
ชื่อชื่อสตูดิโออะไร
ฝากเลยครับน้ำตาล
ชื่อสตูดิโอสตูฉันนะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แถวไหนคะ
อ๋อแถวพัฒนาการค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นสตูเล็กๆค่ะ
อันนี้ควรหาน้ำตาลตอบได้ก็ได้ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะถามเรื่องเพื่อนโบกับอเล็กเป็นแฟนกันจริงไหมคะ
ค่ะ อะไรนะคะ ไม่ได้ยิน
โบเมลดากับอเล็กเป็นแฟนกันจริงไหมคะ
อะไรคือเดชเป็นแฟนกันไหมครับ
เขาสองคนเป็นเพื่อนที่สนิทของหนูค่ะ
เราเราเชียร์ไหมน้ำตาลเรา
เชียร์
อะไร
เชียร์ไหม
ไหมเออคนเชียร์
นะ
เราเชียร์ไหมเราเชียร์ไหม
เยอะมาก
เราก็เราก็จิ้นตลอดอยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบเอาเขาก็โสดต่างคนก็ต่างโสดอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนน่ารักทั้งคู่ก็ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะแบบนั่นแหละค่ะ ก็
ให้ไปถามเขาเอง
รักทุกคนให้ไปถามเขาเองเนาะเรื่องแบบนี้ไม่ได้หรอ <laughs> ค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ